ลำละครสั้นเรื่อง
ตรงนั้นนะไอ้คะ
ไป งานวันเกิด สุดหรู งานวันเกิดเพื่อนสุดหรู ไฮวันนี้ไปงานวันเกิดเพื่อน ไปงานวันเกิดเพื่อน งานวันเกิดเพื่อนไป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 ทางนี้เลี้ยว ขึ้นดอย เลี้ยวขวา แล้วก็เลี้ยวขวา ปุ๊บ ระหว่างทางก็คุยกันเฟรวันเลย เราก็จะไปคอนเสิร์ตนะเพราะว่า งานวันเกิดเพื่อนอยู่ที่คอนเสิร์ต อืม เพื่อนนัดไว้อะ วันนี้ฉันพาลูกมาเอ้ยไม่ใช่ อือหือ ไปกันแน่ ต่อคลิปหน้านะคะ
อยุธยาที่ แม่น้ำน้อย หากเราสถานการณ์